การหาคำตอบของระบบสมการโดยใช้เมทริกซ์เราจะใช้วิธีการดำเนินการตามแถวนะคะ วิธีการดำเนินการตามแถว ดำเนินการ ตามแถว ถ้า B ถ้าเมทริกซ์ B ได้จากการดำเนินการ ตามแถว บนเมทริกซ์ A จะกล่าวว่า เมทริกซ์ A สมมูลกับ เมทริกซ์ B เขียนแทนด้วย A สมมูลเป็นตัวหนอนนะ อันนี้คือสัญลักษณ์ A สมมูลกับ B เห็นไหมข้างหลังเห็นไหมลูก บันทึกนี้ไปก่อน บันทึกตัวนี้ลงไปก่อนนะตรงนี้เป็น บทนิยาม เป็นบทนิยาม เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก วิธีทำ ก่อนอื่นเราจะต้องจัดรูป สมการให้อยู่ในรูปเมทริกซ์ก่อน ก็เอา ตัวเลขสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรมาเหมือนเดิม x y z เรียงตามลำดับนะเดี๋ยวเราเอาเลขมาใส่นะคะ x เป็น1 2 z ไม่มีเป็น0 z ไม่มีเป็น0นะคะแล้วก็ขีดเส้นตรงไว้ เอาคำตอบมาไว้ฝั่งขวามือสุด เขียนแบบนี้นะ จะเป็น x y z แล้วก็คำ ตอบฝั่งขวามือ3คูณ3เราก็เขียนไว้ ที่เหลือเป็น2หน้าตัวแปร y ติดลบแสดงว่าสัมประสิทธิ์คือลบอะไร ลบ1เอามาใส่ลบ1 z คือเลข3บรรทัดที่3หน้าตัวแปร x คือเลข บรรทัดที่3แถวที่3ลูก1ลบ2 3และ3สมมูลกับใครเขียนตัวนอนไว้ เราจะทำให้ หลักการการดำเนินการตามแถวเนี่ยเราจะต้องจัดสมการของเราตำแหน่งนี้เอาดินสอมาวงไว้ เอาดินสอมาวงไว้ วงตรงนี้ไว้เขียนเป็นรูปสามเหลี่ยม ดินสอมาวงไว้เราจะทำให้เป็นเลข0ปั๊บ เราจะทำให้เป็น0แล้วตัวเส้นทะแยงมุม เราจะทำให้เป็นเลข1เรารู้แบบนี้นะเราพยายามจัดรูป เราจะต้องพยายามจัดรูปให้ได้เลข1เรียงทะแยงลงมาเลข1เท่านั้นและ3ตัวตำแหน่งนั้นต้องเป็นเลข0เท่านั้น ที่เหลือมันจะได้คำตอบตรงตามมันเลย x y แล้วก็ z ตรงนี้จะเป็นคำตอบค่า x ค่า y และค่า z การดำเนินการตามแถวหรือ row operation row operation เป็นภาษาอังกฤษทับศัพท์ก็คือการดำเนินการตามแถวเนาะตรงนี้ครูจะต้องใช้การคูณหรือสลับแถวก็ได้ เราสังเกตตำแหน่งตรงนี้ เป็นเลขหนึ่งแล้วนะ เป็นเลขหนึ่งแล้ว เราจะต้อง ทำอย่างไรดีให้เลข2นี้เป็นเลข0 ทำอย่างไรดีให้เลข2มันต้องเป็นการดำเนินการในแถวนี้เท่านั้น ในเมทริกซ์นี้เท่านั้น
ก็เอาสองบวกสามคูณศูนย์
สังเกตก่อนเราจะเอาตัวนี้แถวที่1มาทำไมกับแถวที่3ดี ให้ตรงนี้เป็น0
เอาไปลบไปบวก บวกสอง
ถ้าสมมุติว่าเอาตรงนี้มาเป็น0นะเอาตัวนี้มาบวกกับตรงนี้ตำแหน่งนี้จะเป็น0ตำแหน่งนี้จะกลายเป็น1ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่เป็น เอาอันนี้ก่อนนะตอนนี้เราจะเอาแถวที่1ไปบวกกับแถวที่3นะเราจะเปลี่ยนหน้าตาแถวที่1โดยเอาแถวที่1เราจะแทนด้วย R1 R1 คือแถวที่1 row R ใหญ่เนี่ยเราย่อมาจากคำว่า row ที่แปลว่าแถว R O W แปลว่าแถวใช่ไหม ศัพท์นี้ แปลว่าแถวใช่หรือไม่ ภาษาอังกฤษเราก็เก่งเก่ง แล้วเราเอามาบวกกับแถวที่3การเปลี่ยนแปลงของเขาเราจะเอามาไว้ด้านหลังนี้นะฉันจะเปลี่ยนแถวที่1โดยเอาแถวที่1ไปบวกกับแถวที่3ผลลัพธ์จะได้เลข2ตำแหน่ง2บวกกับลบ2จะได้เลข0ตำแหน่งเลข3ก็จะกลายเป็นเลข เลข0บวกกับ3นะ0บวก3จะได้เลข3เขียนไม่พอ เขียนไม่พอแล้วก็3บวก3เป็น6เดี๋ยวเราต้องทำให้มันเป็น0ก่อน อันนี้เอา R1 ไปบวกกับ R3 แล้วยังไงดี เอาอันอื่นเหมือนเดิมไว้ก่อน เดี๋ยวเราตั้งลำใหม่ ทีละบรรทัดดีกว่า ตัวอื่นเหมือนเดิมตัวอื่นเหมือนเดิมไว้ก่อน อีกรอบนึง จะเอาแถวที่2ให้เป็นเลข0ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้จะให้เป็นเลข0ค่ะ
อ๋อเอาแถวที่สองไปลบกับแถวที่สาม
เอาแถวที่1ไหมล่ะ1จากข้างบนเนี้ย1จากที่เราทำมาเมื่อสักครู่เนี้ย1นะ เอามาลบกับแถวที่2ก่อนนั่น แล้วก็จะได้2ลบ2จะได้0 0ลบ1ก็จะได้
-1
0ลบลบ1ครูพูดผิด0ลบลบ1ได้1ต่อไป3ลบ3จะได้
0
6ลบ6จะได้
0
0เอแถวที่3เราเปลี่ยนแปลงได้นะ เราจะทำอย่างไรดีให้ตรงนี้เป็นเลข0เอา หรือว่าเราจะทำอย่างไรดี
R1 เหรอ R1
หรือว่าเราเดี๋ยวเราค่อยตั้งลำใหม่ ตั้งลำใหม่ เมทริกซ์นี้ทำให้เป็น0ยากไหม
ยาก ไม่มันคือ-1เหรอครูมันไม่ใช่หนึ่งเหรอคะ
ไหน
ก็นั่นน่ะอันแรกนั่นน่ะมันเป็นหนึ่งไม่ใช่เหรอคะจาก
บรรทัดที่3เป็น ขอบคุณค่ะ เป็นเลข1เฉยๆ ก้อนนี้เป็นเลข1เพราะว่าครูเขียนผิด1ลบ2 3อ่ะครูจะได้ละทำยังไงให้เลข1เป็นเลข0ครูได้ละ ครูจะทำทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันบรรทัดยาวครูจะเอา เศษ1ส่วน2มาคูณแถวที่1แล้วครูก็จะเอามาลบแถวที่3ยากไปไหม เป็นเศษส่วน ไม่เป็นไรทำอันยากบ้างสิ ทำยากไปก่อนไม่เป็นไรหรอก เอาคิดในเศษกระดาษนะ เศษ1ส่วน2คูณแถวที่1มันได้เท่าไหร่ตำแหน่งนี้ เศษ1ส่วน2มาคูณตรงนี้ก็ได้เลข1 1ลบ1ได้ เศษ1ส่วน2คูณตัวนี้ได้เลขอะไร ได้0 0มาบวกตัวนี้เอามาลบตัวนี้เพราะครูใช้ลบ
ข้อสอง
ได้0เอามาลบลบ2ได้
สอง
2เฉยๆต่อไปเอาเศษ1ส่วน2คูณตัวนี้ เป็น3ส่วน2อันนี้เราคิดในใจไม่ได้ละ3ส่วน2แล้วเราต้องเอาไปลบกับ3เราก็จะได้เป็น
สาม
3ลบ6ทั้งหมดส่วน2สุดท้ายได้ติดลบ3ส่วน2แล้ว เศษ1ส่วน2เอามาคูณกับ6ได้เลขอะไร3ลบ3ได้ เข้าใจไหม อันนี้อาจจะเขียนไว้ให้เพื่อนๆที่ตามไม่ทัน ก็ได้ ตัวนี้นะ ตัวนี้มาจากก้อน ตัวนี้ที่เราคิดนะมาจากตรงนี้นะคะ เผื่อเพื่อนที่ไม่เข้าใจ โรต่อไปเรายังไม่เสร็จมันยังไม่ได้ศูนย์ที่เราต้องการ เราจะต้องกำจัดเล
เลขสอง
ข2ตำแหน่งนี้อีกให้เป็นเลข0เดี๋ยวเรามายุ่งแถวที่3ก่อน เราจะทำยังไงดีให้มันเป็นเลข0เราจะเอายังไง
R1 คูณ R2 ได้ไหม
ถูกต้องเอาเลขฮะเอา1คูณ r2 เหรอลูกหรือว่าเอา2คูณ r2 เอา2มาคูณ r2 ดีกว่าลูก
สองคูณ R สอง
แล้วไปลบ r3 มองออกไหม2ไปคูณ r2 นะเอา2มาคูณแถวที่2 2คูณ0ได้0ลบ0ได้
ศูนย์
ต่อไป2ไปคูณ1ได้
สอง
2ลบ2ได้
ศูนย์สองลบสองได้
ต่อไป2คูณ0ได้
ศูนย์
0 0ลบ กับลบ3ส่วน2
โอ้สามสามส่วนสอง
ตำแหน่งนี้ได้3ส่วน2นะคะ ต่อไป2ไปคูณตัวนี้อีกได้0 0ลบ0ได้ ตรงนี้เข้าใจไหมคะ ต่อนะใกล้จะเสร็จแล้วอันที่3เนี่ย ทำอย่างไรดีให้เลข3เป็นเลข0ทำอย่างไรดีให้เลข3ตรงนี้เป็นเลข0
ไหนเลขสามไม่ถูก คุณเรียกอะไร
แถวที่1แถวที่1เราต้องเอาตัวนี้ให้เป็นเลข0เอา เดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเรา ค่อยเริ่มใหม่ เขียนอันเดิมไว้ก่อน
เดี๋ยวเราก็เริ่มใหม่
เดี๋ยวเราเริ่มใหม่ เราเริ่มตั้งต้นใหม่เราเปลี่ยนตัวเดียวก่อน มันมองยาก
มันไม่มีบรรทัดเลย
เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ให้เป็นเลข0ค่ะ หรือว่าเราจะเอาตรงนี้ให้เป็นเลข1ก่อนก็ได้ง่ายดี เอาอันนี้เป็นเลข1ก่อนไหม ทำยังไงดีให้มันเป็นเลข1ตรงเนี้ย บรรทัดที่3อ่ะ
เอาสามเอาสาม ส่วนสองมา
2ส่วน3มาคูณแถวที่3เริ่ม2ส่วน3คูณแถวที่3ก็เอามาคูณ0ได้0เอามาคูณ0ได้0เอามาคูณตรงนี้2ส่วน3มาคูณกับ3ส่วน2กลายเป็น1เดี๋ยวลูกจะได้แล้ว ทุกอย่างเหมือนเดิมก่อนนะ ทุกอย่างเหมือนเดิม เหมือนเดิมจ้ะเหมือนเดิมก่อน เหลือแถวที่1นี่แหละ เหลือแถวที่1นี่ยังไม่ลงตัว เอาเลข3ให้เป็นเลข
ศูนย์
0ให้ได้
ก็เอามาคูณไม่ได้
ทำยังไงดี
เอามาคูณกับแถวที่สองไม่ได้เหรอ
เอาเลข3มาคูณกับแถวที่2
ไม่เอาแถวที่หนึ่งคูณกับแถวที่สอง
เอาเลข3มาคูณกับแถวที่3ได้ไหม
เพื่อ
แล้วเอาไปลบกับแถวที่1ได้ไหม ได้ไหม เริ่มนะ เอา3มาคูณตรงนี้ แล้วไปลบนี้ได้เลขอะไร0ลบ2ต่อไปเอา3มาคูณตัวนี้ ได้ผลลัพธ์เป็น0 0ไปบวก0 0ไปลบ0ได้
ศูนย์
ต่อไปเอา3มาคูณตัวนี้ ได้อะไร
ได้สาม
3ไปลบ3ได้
ศูนย์
ต่อไปเอา3มาคูณคำตอบตรงนี้ ได้0นะเอ้ยตัวนี้นะบรรทัดที่3ครูลืมไป3ไปคูณแถวที่3แล้วเอาไปลบตัวนี้ได้อะไร ลบ6ขอบคุณค่ะ ใกล้สำเร็จแล้วลูก ทุกอย่างเขียนเหมือนเดิม เราใกล้ละใกล้ละเหลือตำแหน่งนี้ตัวเดียวเท่านั้นคือเราต้องแปลงลบ2ให้เป็นเลข1จะได้คำตอบแล้วค่ะ
สองมาเอาลบสองหารได้ไหม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ เราจะต้องเอาเราจะใช้คำว่าเศษ1ส่วนติดลบ2นะคะ มาคูณนะคะใช้คำว่าคูณนะคะแถวที่1นะคะ คูณแถวที่1เราจะใช้หารนั่นแหละแต่เราต้องแปลงร่างเขาให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ ก็จะได้1ลบหารลบได้
บวก
บวกแล้วก็ได้0ได้0ได้ ลบหารลบได้
บวก
ตำแหน่งนี้ได้เลข3ได้คำตอบแล้วค่ะ สำเร็จหรือยัง
สำเร็จแล้ว
สิ่งที่เราจัดรูปเมื่อสักครู่เราได้แล้ว x y z สรุป x y z เท่ากับ 3 0 0เยี่ยม เรียบร้อย เสร็จสัตว์ อยากรู้ว่าถูกหรือผิดเราก็ลองเอาไปแทนสมการว่ามันเป็นจริงไหม
เฮ้ยไม่ทันข้างล่างครูเดี๋ยวก่อนได้ไหมอ่ะ
อะอย่างขึ้นมา